สวัสดีค่ะ นางสาวบุหลันหมันเนิ่มนะคะ เป็นเลขานุการของกลุ่มสัจจะออมทรัพย์บ้านวังนองนะคะ ก็คือเราจะมีการดำเนินงานของกลุ่มสัจจะของเราก็จะมีคือการเก็บเงินออมจากสมาชิกทุกวันที่ 2 ของเดือนนะคะ คือคนสมาชิกหนึ่งคนจะออมไม่ต่ำกว่า 10 บาทต่อคนนะคะ หรือว่าใครจะฝากพิเศษหรือเพิ่มในกรณีพิเศษก็ได้ไม่ได้จำกัดค่ะ การดำเนินงานของเราในปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรามีสมาชิกทั้งหมด137 คน แล้วก็จะมีการบริหารจัดการแล้วก็มีกำไรจากการคิดดอกเบี้ยจากสมาชิกนะคะ ก็คือเราจะมีการปันผลให้กับสมาชิกดังนี้นะคะ 50%เราจะแบ่งให้กับสมาชิกนะคะ แล้วก็ 30%เราจะให้การค่าดำเนินงานของคณะกรรมการนะคะ 10%ก็จะเป็นการหักไว้เพื่อเป็นทุนดำเนินงานในปีต่อไป แล้วก็อีก 10%ก็จะเป็นเงินสมทบสาธารณประโยชน์ ถ้าเงินสาธารณประโยชน์ตัวนี้ไม่ได้ใช้ในปีนี้ก็จะสมทบไว้ในปีต่อๆไปค่ะสำหรับเงินสาธารณประโยชน์ของเรานะคะ เราก็จะมีไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินนะคะ ให้กับสมาชิกก็คือในกรณีเช่น การได้รับอุบัติเหตุ หรือว่าเสียชีวิตแบบกระทันหันอย่างเงี้ยเราจะเอาเงินส่วนนี้ให้กับสมาชิกยืม เพื่อในกรณีฉุกเฉินหรือว่าใช้จ่ายให้เสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็ให้เอามาส่งคืนกับกองทุนเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน
ดิฉันนางถนอมศรีน้อยทรง
ประธาน
เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังนอง
กลุ่มออมทรัพย์ หมู่ที่ 6
หมู่ที่ 6 ตำบลโนนยาง
อำเภอหนองสูง
อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
จังหวัด
เริ่มก่อตั้งเมื่อ
วันที่ 2
วันที่ 2 มกราคม 2541 มีสมาชิกครั้งแรก
35
35 คน
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
มีสมาชิก
มีสมาชิก
127 คน
127 คน
มีเงินสัจจะสะสม
มีเงินสัจจะสะสม
39,000
239,000
300 บาท
300 บาท